ไปดูเรื่องของการปรับครม.
ค่ะ
อยากจะอยากจะทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะ สูตรการปรับครม.เนี่ยมันมีหลายสูตร
ค่ะ ยังไม่นิ่ง
แต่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 ท่ามกลางสารพัดสูตรนะที่มันกระจุยกระจายย่อแล้วเหลือสองสูตร
ค่ะ
สูตรที่หนึ่งก็คือ ปรับครม.แล้วยังมีภูมิใจไทย หรือปรับครม.แล้วไม่มีภูมิใจไทย
ปรับแล้ว ไม่มีภูมิใจ อ่าใช่ ณ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วล่ะไฮไลท์ อืม
ชัดเจนว่าการปรับก็น่าจะไปปรับหลังจาก งบประมาณปีหกเก้าผ่านวาระหนึ่งสภาผู้แทน
หลังพฤษภา
เอาเป็นว่า
เป็นมิถุนา
สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย เขาจะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาเขาจะเปิดสมัยวิสามัญรัฐสภาเพื่อพิจารณา ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้าวาระที่หนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นเข้าเส้นสตาร์ท
อืม
จะเป็นห่วงเวลาแห่งการปรับครม.ก็คือเดือนมิถุนายน
ก็มิถุนานั่นแหละ
โอเค
timing เป็นแบบนี้แล้วนะ อืม
แต่คราวนี้มันมีอยู่สองสมการสมการที่มีและไม่มี ภูมิใจไทย
ค่ะ
ในเบื้องต้นทราบมาว่า สมการที่จะไม่มีภูมิใจไทยขอเป็นทางเลือกสุดท้าย เพราะไม่พร้อมที่จะรบขั้นแตกหักกับคุณเนวิน
อืม
เพราะไม่รู้ว่าเนวิน
ถือไพ่อะไรไว้ในมืออีกเยอะแยะ
จะซุกไพ่อะไรไว้ในมืออีก
เออ เขาซ่อนไพ่เก่ง
เนวินนี่จอมซุกไพ่นะ
<laughs> ซ่อนไพ่
เนวินนี่จอมซุกไพ่นะ
เออ ซ่อนเก่ง
ทิ้งไพ่ที่ซุกไว้ออกมาแต่ละใบนี่
หงายเงิบ
เพื่อไทยกับสทรหงายท้องทุกที ดังนั้นดังนั้นขณะที่เพื่อไทยก็มีปัญหาของตัวเองเยอะขณะที่สทรก็มีปัญหาของตัวเองเยอะไม่พร้อมที่จะรบแตกหักกับเนวินเพราะไม่รู้ว่าเนวินซุกพรรคอะไรไว้ดังนั้น สมการที่จะไม่มีสมการที่จะไม่มี
ไม่มีภูมิใจไทย
ที่จะไม่มีภูมิใจไทยขอเป็นทางเลือกสุดท้าย
เหรอ ถ้าไม่จำเป็น
ขอเป็นทางเลือกสุดท้าย
อืม
ทางเลือกสุดท้ายเป็นอย่างไรไปดูบนจอแล้วกัน
นี่ค่ะ
อ่ะโอเคทางเลือกสุดท้ายของใครก็ไม่รู้นะ
ค่ะ ของใคร คุณดนัยคะ เอาให้ชัดเลย
คืออย่างนี้
อืม
สมการที่ปรับครม.แล้วไม่มีภูมิใจไทยมันจะออกมาดังนี้
ค่ะ
เสียงรัฐบาลตอนโหวตนายกเห็นชัดๆสามร้อยสิบเก้า
ใช่ค่ะ อืม
ในสามร้อยสิบเก้าเป็นเสียงของภูมิใจไทยหกสิบแปด
ค่ะ
เอาหกสิบแปดไปหักสามร้อยสิบเก้า
ค่ะ
เหลือเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหมอืม
สองร้อยห้าสิบเอ็ดสิ
เออสองร้อยห้าสิบเอ็ด อืม ตกเลข
สองร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
สองร้อยห้าสิบเอ็ดครึ่งหนึ่งของสภาก็คือสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่บังเอิญมาเอิญเนี่ยทั้งสภาวันนี้มันเหลือสี่ร้อยเก้าสิบสาม
มันอยู่ไม่ครบ ค่ะ
มันหารสองดังนั้นดังนั้นมันก็
อืม
สองร้อยสี่สิบกลางกลางสองร้อยสี่
สาม
อ่ะลองหาดูก็ได้อ่ะเอาหาเลยเดี๋ยวนี้เลย
อืม โอเค ใช่
เอาเลย
อืม
เอาเลยคุณแมวฟั่นเฟือนเอาเลย
สองเก้า
อะไรของคุณ
สองสี่เจ็ด อ่ะ อืม
<laughs> เล่นเอาผมจะงักไปด้วย อ่ะถึงไหนแล้ว
อ่ะสองสี่เจ็ดครึ่งหนึ่งของสองเก้าสาม
นะโอเค
อืม
อืม ก็ก็ทีนี้ทีนี้มันก็จะมีงูเห่า ลุงป้อมเนี่ยเอาไว้เป็นตัวสำรองอยู่เขาไม่กลัว
อืม
แต่ solution เนี่ย ในแง่คณิตศาสตร์มันพอจะไปได้
อืมถ้ามันลงตัว
ตอนโหวตเรื่องสำคัญสำคัญมันอาจจะเหนื่อยสักนิดนึง
อืม
แต่แต่เขาไม่รู้นี่ ในสถานการณ์ที่ รัฐบาลที่ที่ที่ทางพรรคเพื่อไทยที่สทรก็ไม่ได้แข็งแรงกันสักเท่าไหร่ ถูกไหม
มันสุ่มเสี่ยงไง
ขณะเดียวกันก็อ่านไม่ออกว่าแล้วในวิน
ถ้ามันปริมๆอืม
ซ่อนไพ่อะไรไว้อีกบ้าง
อืม ก็ต้องระวัง อืม
วันนี้นะ แพรวๆนะ ในวินเก็บแพรวๆมากในทางการเมืองซุกไพ่เก่ง ไพ่ที่ซุกไว้ทิ้งออกมาทีละใบแต่ละทีนี่หงายท้องเป็นแถว ดังนั้นขอเป็นทางเลือกสุดท้ายพูดได้แค่นี้